คุณโดนตกเพราะรอยยิ้มแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ พระเอกซีรีส์เกาหลี มาแรงแซงทางโค้ง จางกียง ผู้พิชิตใจสาวๆ จากซีรีส์เรื่อง My Roommate is a Gumiho พากันติ่งวันนี้จะพาไปเจาะเรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Jang Ki-yong Jangกียงเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1992 บ้านเกิดของเขาอยู่ที่เมืองอุนซาน ประเทศเกาหลีใต้ เขามีส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตร Jangกียงเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิง ด้วยการออดิชั่นผ่านเข้าสู่สังกัด YG KPlus ค่ายดูแลนายแบบนางแบบระดับต้นๆของวงการแฟชั่นเกาหลี ผลงานอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ Jangกียง คือการร่วมเดินแบบในคอลเลกชัน 2012 S/S General Idea Collection Show ที่งาน Seoul Fashion Week เป็นเวทีที่สร้างชื่อเสียง ซึ่งส่งให้เขาได้รับการติดต่อจากแบรนด์ และดีไซเนอร์มากมาย นอกจากนี้ในปี 2014 Jangกียงยังได้รับรางวัล Fashion Model Award จากงาน Asian Model Award งานการแสดงของ Jangกียง ซีรีส์ที่ Jangกียงเล่นนะคะ มีด้วยกันหลายเรื่อง เราจะยกตัวอย่างมาคร่าวๆ มาเริ่มด้วยเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องราวของจางแจยอน นักเขียนนิยายแนวสืบสวนสอบสวนที่มีดีทั้งความสามารถ และหน้าตาที่สาวๆคนไหนก็หลงรัก จิตแพทย์สาวสุดมั่นอย่างจีแฮซู เมื่อหนุ่มสาวสุดเพอร์เฟกต์มาพบกัน ความจริงที่ว่าทั้งสองคนต่างก็มีความไม่ปกติอยู่ในตัวเองก็ถูกเปิดเผย การแสดงเรื่องแรกของเขาคือผลงานซีรีส์ It's Okay This is Love ที่รับบทเป็นแซม แฟนหนุ่มของอี Seokyeong สำหรับเรื่องต่อมานะคะ Go Back Couple เมื่อคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมานาน แต่ความรักจืดจาง เพราะหน้าที่ในชีวิตแต่ละคนที่ทำให้หลงลืมความหวานครั้งในอดีต แต่แล้ววันหนึ่งทั้งสองคนก็ได้ย้อนเวลากลับไปตอนอายุ 20 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งได้พบกันครั้งแรก เรื่องราวของคู่แต่งงานที่รักกันมานานมาก Jangกียงรับบทเป็นรุ่นพี่ของนางเอก ต่อมานะคะในเรื่อง My Mister 2018 ในเรื่องนี้ Jangกียงรับบทเป็นอีกวังอิล นักเลงทวงหนี้หนุ่มสุดหยาบคาย และสนุกสนานกับการทรมาน ด้วยความเกลียดชังต่ออีจีอัน หญิงสาวผู้เย็นชาและแข็งกระด้าง รับบทโดยอีจีอึนหรือไอยู เขาจะคอยตามไถ่หนี้อื่นๆ แล้วไล่ตามทวงหนี้จากเธอ มิหนำซ้ำ ยังคอยมาวนเวียนอยู่ใกล้ตัวตัวจีอันไม่หยุดหย่อน จางกียง รับบทพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในชีวิตกับซีรีส์เรื่อง Come and Hug Me เป็นเรื่องราวของแชโดจินและฮันแจอีวัยเด็กเคยเรียนด้วยกันและเป็นรักแรกของกันและกัน จากนั้นพ่อของโดจิน ฮุนฮีแจ ได้ฆาตกรรมพ่อแม่ของแจอี และทั้งสองได้แยกจากกัน จนโตขึ้นพระเอกได้เป็นนักสืบและใช้ชีวิตดีตลอดมาเพื่อชดเชยในสิ่งที่พ่อเขาทำลงไปในอดีต ในเรื่องต่อมานะคะ Search www สาว3คนในวัย 30 กว่า กับหน้าที่การงานที่ต้องแข่งขันสูง และตามหาความมั่นคงในชีวิต พวกเธอเลือกที่จะพึ่งตัวเองมากกว่าทำงานเป็นแม่บ้านและเป็นแม่ของลูก ชีวิตที่จะเหมือนธรรมดาจะดำเนินการต่อไปยังไง พักโมกอนหรือ Jang Ki-yong CEO และผู้ผลิตดนตรีประกอบในเกมสุดอัจฉริยะได้ก้าวเข้ามาในชีวิตเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยนะคะ Sweet and Sour รักหวานอมเปรี้ยว ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Netflix ที่เล่าเรื่องราวของคู่รักสมัยใหม่ ที่เผชิญทั้งสุขและเศร้า เมื่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้พบโอกาสและอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต จะได้เห็นมุมมองความรักที่มีทั้งรสหวานและรสเปรี้ยวขมขื่น จางฮยอกหรือ Jang Ki-yong เป็นคนที่ทุ่มเทกับการงานมากๆ เขาได้โอกาสทำงานในบริษัทใหญ่ และได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ แชซูบิน รับบทจองดาอึน พยาบาลสาวที่ต้องทำงานแบบเข้ากะครั้งละหลายชั่วโมง ส่วนจองซูยอง รับบทฮันโบยอง ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับจางฮยอก แล้วในระหว่างที่ทั้งสองต้องทำงานร่วมกันมากขึ้น เธอก็ได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ จิ้งจอกเก้าหาง เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ต้องการเป็นมนุษย์ มันเลยได้รับพรประการหนึ่ง ถ้าทำความดีบุญบารมีครบ100 ปี หางมันจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง และทุกๆ100 ปี ก็จะมีหางเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เมื่อเข้าใจสัจธรรมจนล่วงเข้า300 ปี นอกจากนี้จะมีหางเพิ่มขึ้นมาแล้ว มันยังได้ลูกแก้วสีแดง หากครบ 1,000 ปี ลูกแก้วลูกนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เมื่อนั้นสัตว์เดรัจฉานจะกลายเป็นมนุษย์ My Roommate is a Gumiho ชินอูยอง รับบทโดย Jang Ki-yong เป็นจิ้งจอกเก้าหางที่บำเพ็ญเพียรมานาน 999 ปี ไม่นานลูกแก้วสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อนั้นเขาจะได้เป็นมนุษย์ตามใจปรารถนา ในเรื่องนี้นะคะ ประกบคู่กับฮเยริ ผลงานด้านมิวสิกวิดีโอ นอกจากเคยแสดงซีรีส์กับไอยู Jang Ki-yong ยังเคยแสดง MV ของไอยู อย่างเพลง The Red Shoes และเพลง Friday นี่เป็นแค่ผลงานคร่าวๆของ Jang Ki-yong ส่วนใครอยากติดตามซีรีส์เพิ่มเติม เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วน IG สามารถติดตามได้จากชื่อที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ นักแสดงดีๆอย่างนี้ support กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ 안녕.